เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสุดยอดหนังสือดีนะครับ The Super Power of Wisdom นะครับ พลังมหาปัญญาไม่ใช่บัตรเครดิต Wisdom นะครับ อันนั้นคนละเรื่องกันนะครับผม
ก็สมชื่อเรื่องนะครับ พลังมหาปัญญานะครับ ผมว่ามันเป็นหนังสือที่รวบรวมนะครับ กระบวนการไขรหัสลับชีวิตนะครับ ด้วยการใช้พลังความคิดนะครับ พลังอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็พลังกายนะครับ ให้ทำงานร่วมกันอย่างสอดคล้องกันนะครับ โดยผ่านวิธีการต่างๆนะครับ เช่น การนั่งสมาธินะครับ หรือว่าการศึกษาไปพวกเรื่อง Fixed Mindset Growth Mindset นะครับเป็นที่ทราบกันดีครับว่าคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เขาจะมี Growth Mindset นะครับ มันคือวิธีคิดแนวทางไปสู่ความสำเร็จนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร มันถูกบรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้หมดแล้วนะครับ ถ้าให้ผมสรุปอย่างเร็วที่สุดนะครับ ก็คือการฝึกการทำสมาธินั่นเองนะครับ ไม่มีทางอื่นแล้วครับ เป็นวิธีเดียวที่จะต่อตรงกับมหาปัญญาญาณหรือพลังจักรวาลข้างบนนะครับ แล้วพลังเหล่านี้นะครับ ที่มันจะมาช่วยดลบันดาลนะครับ ให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ นอกจากนี้นะครับ วันนี้ผมก็มีแอปดีๆนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับ เพื่อนสามารถโหลดได้เลยนะครับ ใน Play Store หรือว่าของ iOS ก็ได้นะครับ เป็นแอปที่เราฝึกสมาธิได้ด้วยตัวเองครับ ที่บ้านง่ายๆนะครับ มันจะมีทั้งการตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ และเราก็สามารถเลือกเสียงเพลงบรรเลงได้ด้วยนะครับ จะเป็นเสียงคลื่นอัลฟาก็ได้นะครับ ให้เราเข้าไปสู่ระดับจิตใต้สำนึกที่ลึกขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นเสียงฝนตกก็ได้นะครับ เสียงบรรเลง เสียงเพลงสวดมนต์โอ มีเยอะเลยครับ เมื่อครบเวลาตามที่เรากำหนดไว้นะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนด้วยนะครับ ว่าครบเวลาแล้วนะครับ นี่นะครับ ครบเวลาแล้วนะครับ ผมตั้งไว้ที่ สิบ นาทีนะครับ โอ้โห มันสะดวกมากเลยนะครับ มันดีต่อการนั่งสมาธิจริงๆนะครับ แอปนี้นะครับ ชื่อแอปนะครับ เสบียงบุญนะครับ เพื่อนไปสามารถโหลดมาฟรีๆได้เลยนะครับ ของดีนะครับ ต้องบอกต่อนะครับผม
หากเพื่อนชอบหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อไปได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หนังสือพลังมหาปัญญานะครับ ผมเอามาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะครับ เป็นสุดยอดหนังสือดีจริงๆนะครับ เหมาะที่จะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยหนังสือดีๆแบบนี้นะครับทำให้พลังความคิดเราสูงขึ้นนะครับ และเราจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับ